สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yuri Book และการเปิดกล่องนิยายยูริ อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ โอเค เริ่มแกะกันเลย ทิ้งไป อันนี้เป็นของคุณ Zezeho คุณม่อนนั่นเอง อันนี้มันส่งตั้งแต่เดือนกุมภาใช่เดือนกุมภาทำไมมันเราแกะท่ายากอย่างนี้นะ เออ ห่อมันแน่นหนาเหมือนเดิม ห่อมันแน่นหนามาก ห่อมันหนามาก คือตอนนี้ถ้าเกิดโยนไปข้างในก็คือปลอดภัย จริงๆอ่า เอาไปแล้วชั้นหนึ่ง โยนทิ้งไป คนเดาออกหรือยังว่าเรื่องอะไร เรื่องอะไร มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เก็บก่อนเก็บก่อน ออกไป นี่ เออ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 แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ขอ งั้นเดี๋ยวเราหยิบออกมาก่อนแล้วกัน โอเค มาเรียงนะ เรื่อง The Moon Light Your Smile ฟรังคล้ายเดือน โอเค นี่นะ ปก ปกสวยมาก ก็มาดูของ ก็มีโปสการ์ด นี้เหมือนหน้าปก นี้ ก็มีที่คั่น ก็มีนี้เป็น อะไร เป็นสติกเกอร์หรือเปล่านะ ไม่ ไม่ ไม่แกะ ไม่แกะหรอก ไม่แกะ โอเค และในนี้ก็มี ลายเซ็น นี่ ลายเซ็น อันนี้เราไม่ทันสามสิบคนแรกนะ ถ้าจะไม่ผิดวันนั้นเราน่าจะ สอบ <laughs> เราน่าจะสอบอยู่แล้วก็ไม่ทันเศร้า โอเคช่างมัน เก็บความเศร้าไว้ก่อนมาดูเรื่องย่อกันดีกว่า นี่ ในโลกอันแหลมคมและโหดร้ายนี้ฉันไม่จำเป็นจะอยากได้ยินเสียงใดเพราะสิ่งเดียวที่ฉันสนใจมีแค่เธอ คล้ายเดือนหญิงสาวอายุสิบเก้าปีผู้มีอาการของโรคย้ำคิดย้ำทำและโรคเครียดหลังจากเจอเหตุการณ์สะเทือนใจ ในทุกๆวันเธอคิดมาก ในทุกๆวันเธอต้องนอนเปิดไฟเพราะหวั่นกลัวความมืดจากเหตุการณ์นั้น สำร้ายยังต้องอยู่ในความเงียบและพูดออกไปไม่ได้เพราะหูหนวกและเป็นใบ้ ทำให้โลกของเธอเต็มไปด้วยสีหม่นเหมือนก้นมหาสมุทรที่ลึกลงไป ทุกเช้าเธอตื่นขึ้นมาเพื่อเตรียมตัวออกไปขายขนมครกไม่มีวันหยุดไม่มีใครสักคนเข้าอกเข้าใจและไม่ได้รับโอกาสในการเรียนต่อ จนวันหนึ่งที่ผู้หญิงคนหนึ่งก้าวเข้ามาอย่างไม่คาดฝันแล้วก็กลายเป็นคนเดียวที่ได้ยินและสามารถพูดคุยกับเธอได้ ผู้หญิงคนนั้นคือฟรัง นักศึกษาคณะสัตวแพทย์ปีสามที่มีภาพลักษณ์ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับใครทั้งนั้น แววตาที่ดูใจร้าย ท่าทางที่ไม่อยากผูกมิตรและก็อื่นๆอีกมากมายเท่าที่คนจะเล่าลือ ทว่าเบื้องหลังของฟรัง กลับกำลังแบกรับอดีตอันเจ็บปวด และอาการทางจิตใจที่น้อยคนจะรู้จักเอาไว้ไม่ต่างกัน เรื่องราวของคนสองคนที่ไม่มีใครสมบูรณ์แบบแต่กลับเข้ากันและเติมเต็มอีกฝ่ายได้อย่างลงตัวเรื่องราวของอาการทางจิตที่ถูกมองว่าบ้า หรือบางทีก็แค่ต้องการคนที่เข้าใจ คล้ายเดือน อะไรเหรอคะพี่ฟัง เธอตัวอุ่นเหมือนแมวเลยวะ และเรื่องราวของอ้อมกอด ที่เป็นมากกว่าความอบอุ่นทางกาย จบแล้ว เรื่องย่อก็คือชีวิตนางเอกก็คือน่าสงสารมาก ในเล่มก็ประมาณนี้ โอเคหมดแล้ว หมดแล้วอันนี้ออกก่อน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือถ้าเกิดมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย เพิ่งก่อนไปก่อนไปทุกคนอย่าลืมนะตอนนี้เรากำลังเปิด คิว แอนด์ เอ อยู่ซึ่งถามเข้ามาได้ทั้งใน Twitter และก็ Facebook เลยหรือถ้าเกิดจะถามในคลิปนี้ก็เขียนบอกไว้ด้วยนะว่า คิว แอนด์ เอ ไปละบาย